กรณีของตำรวจน้ำหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรือบรรทุกน้ำมันสามลำฮะออกไปจากท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะสุดท้ายต้องไปตามกันถึงที่กัมพูชาเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีคำสั่งของนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับมีคำสั่งพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเด้งเลยนะผู้บังคับการตำรวจน้ำแล้วนะครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของบิ๊กเต่าครับก็ยอมรับครับว่าตอนนี้น่าจะต้องมีการออกหมายจับบุคคลสำคัญนั่นก็คือเราพูดถึงบ่อยครั้งฮะจอจานจอจานเสี่ยโจ้ฮะเจ้าพ่อค้าน้ำมันเถื่อนงานนี้อาจจะต้องมีการออกหมายจับครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนสามลำนะครับที่มีน้ำมันกว่า สามแสนสามหมื่น ลิตรหายไประหว่างจอดเทียบท่ารอการดำเนินคดีที่บริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะเจอเรือของกลางแต่ที่เราเล่าไปน้ำมัน สามแสน กว่าลิตรแทบไม่เหลือนะฮะแล้วที่สำคัญมีคนงานบางส่วนก็หายไปอีกต่างหากเนี่ยนะครับล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่าบิ๊กเต่าก็เปิดเผยครับเมื่อวานนี้มีการประชุมพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับรวมถึงเสี่ยโจ้ด้วยเนี่ยนะครับส่วนการเชิญตัวพยานปากเอกซึ่งคาดว่าจะเป็นญาติกับเสี่ยโจ้ซึ่งตามรายงานก็คือแชทหลุดที่ออกมาเนี่ยนะฮะ บิ๊กเต่าก็ยอมรับว่าโทรศัพท์ไปพูดคุยแล้วแต่ไม่คืบหน้านะครับขณะนี้ส่งหนังสือเชิญตัวไปแล้วหนึ่งครั้งดูเหมือนจะไม่ให้ความร่วมมือครับเพราะตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยมีการติดต่อไปยังคนสนิทนะครับสสถึงสามคนแล้วก็นายกอบจนะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีการส่งหนังสือเชิญเนี่ยนะฮะญาติสนิทกับเ, เสี่ยโจ้รายนี้เนี่ยนะฮะจะส่งหนังสืออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วครับด้านพันตำรวจเอกสิทธิพรกสินะครับผู้กำกับการสองบกปวปครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อพยานรายนี้ครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแชทหลุดรับสวยส่วนลูกเรือที่นำเรือของกลางหนีนั้นคืออย่างที่บอกไปฮะหายไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะฮะไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีครับยืนยันว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องมีคนรับนะฮะในเรื่องของเอ่อการละเมิดชดใช้ค่าเสียหายก็ขึ้นอยู่กับนะครับว่าศาลจะมีการพิจารณาเฉลี่ยโดยย้ำว่าอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีการรับผิดชอบขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับมีคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับก็มีคำสั่งหรือถ้าเราพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือเด้งเนี่ยแหละฮะพลตำรวจตรีพฤทธิพงษ์นุชนาถนะครับผู้การตำรวจน้ำให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นการชั่วคราวโดยขาดจากสังกัดเดิมเนี่ยนะครับบิ๊กเต่าก็ชี้แจงว่าก็เป็นการปัดกวาดบ้านตัวเองแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏเพื่อชี้แจงให้กับประชาชนได้มีความชัดเจนนะฮะในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาต่อเจ้าที่ทั้งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็เรื่องของการดำเนินการทางวินัยด้วยนะครับหลังจากพบว่าบกพร่องร้ายแรงจริงครับซึ่งผู้การตำรวจน้ำเนี่ยนะว่าผู้บังคับการตำรวจน้ำควรใส่ใจดูแลมากกว่านี้เพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญมากนะฮะเรือบรรทุกน้ำมันของกลางหายไปถึงสามลำขณะเดียวกันครับผู้บังคับการตำรวจน้ำพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์นุชนาถเองเนี่ยนะฮะท่านก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นผู้เสนอเองครับให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยพิจารณาโยกย้ายเพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นไปอย่างโปร่งใส
อ้อ
แล้วก็ได้มีการเสนอขอย้ายตัวเองมาตั้งแต่ตามเรือคืนมาได้แล้วตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับแต่ว่าขณะนั้นผู้บังคับบัญชาเนี่ยขอให้ผลการสอบวินัยออกมาก่อนซึ่งต่อมาเพราะว่ามีความผิดนะครับคือตำรวจน้ำชั้นประทวนสามนายแล้วก็มีการถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับก็เลยทำให้ผู้บัญชาการเนี่ยนะครับ มีคำสั่งนี้ออกมาอีกหนึ่งท่านนะพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงฮะท่านเป็นเจรตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็นผู้อำนวยการปราบปรามการกระทำความผิดกับน้ำมันเชื้อเพลิงสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคดีนี้คดีเรื่องของเรือน้ำมันเถื่อนหายเนี่ยจะจบแน่ในปีนี้นะฮะโดยบอกว่าขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งจะเอาขบวนการนี้ออกมาแฉและผมจะจับบทนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนักข่าวถามพลตำรวจเอกไกรบุญบอกว่างานนี้กลัวจะเจอตอไหมท่านพลตำรวจเอกไกรบุญบอกไม่กลัวเจอตอนะฮะรวมถึงการที่ต้องออกหมายจับเสี่ยโจ้เราพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะเสี่ยโจ้เนี่ยถือพาสปอร์ตสองสัญชาติจะมีปัญหาไหมพลตำรวจเอกไกรบุญบอกว่าอย่างไรก็ต้องดำเนินการไปก่อนในเรื่องของการออกหมายจับหรือว่าการดำเนินคดีนะครับ